ข่าวด่วนล่าสุดในขณะนี้มีผู้ถือครองเหรียญ babydoge มียอดรวมสูงถึง 1.205 ล้านคน เกิดอะไรขึ้นกับ babydoge ทิศทางราคาจะไปอย่างไรวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ชุมชนผู้ถือเหรียญ babydoge มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นถึง 1,205,517 คน ผู้ถือครองเหรียญ babydoge ทำสถิติใหม่ นี่เป็นการเติบโตเกือบ 2 เท่าในเพียงระยะเวลา 5 วัน กลับมาเมื่อวันที่ 7 มกราคมจำนวนผู้ถือครองเหรียญ babydoge มีจำนวนมากสุดอยู่ที่ 70,000 คน ผู้ถือครองเหล่านี้บางส่วนเป็นวาฬ BNB ที่ใหญ่ที่สุด 1,000 ตัวตามทวิตเตอร์ล่าสุดโดยเวลสตาร์ คนเหล่านี้ถือครองโทเค็น babydoge มากกว่า 1,000 ล้านเหรียญ babydoge มูลค่าราวๆประมาณ 3,921,073 เหรียญดอลลาร์ ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ชื่อดังอย่าง YouToday รายงานว่าเหรียญ babydoge พลิกชนะ Ethereum เป็นโทเค็นที่มีการแลกเปลี่ยนบ่อยที่สุดสำหรับวาฬ Binance Smart Chain นั่นคือเมื่อ 2 วันก่อนหน้า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โทเค็นคริปโตมีนแซงหน้า ETH ในสถานะนั้นถึงตอนนี้ Ethereum ได้กู้คืนตำแหน่งนี้แล้วตามข้อมูลของเวลซัส และในปัจจุบันราคาของเหรียญ babydoge มีราคาอยู่ที่ 41 มีศูนย์นำหน้าถึง 8 ตัว ถ้าหากเพื่อนๆเป็นนักลงทุนสายเทคนิคแล้วก็เพื่อนๆก็จะมองเห็นการกลับตัวตั้งแต่ช่วงราคา 20 โดยทางช่องของเราได้มีการรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับราคาของเหรียญ babydoge ซึ่งมีจุดสัญญาณการซื้อโผล่ขึ้นมาแบบน่าสนใจตั้งแต่ช่วงราคา 20 และในปัจจุบันถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเป็นนักลงทุนสายเทคนิคแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีจุดสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งระหว่างเส้น MA40 และเส้น MA50 ได้ทำการวิ่งตัดผ่านกันอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นสัญญาณการบ่งบอกว่าเหรียญ babydoge อาจมีราคาพุ่งขึ้นไปมากกว่า 50 ในอนาคต สำหรับกูรูท่านใดหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นที่อยากจะแชร์ให้นักลงทุนคนอื่นได้ทราบถึงข้อมูลของเหรียญ babydoge ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ